สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชำกิ่งมะกรูดนะคะ กิ่งมะกรูดชำง่ายๆนะคะชำแล้วก็ใช้วิธีควบแน่นนะคะ ควบแน่นอันก่อนหน้าที่เราทำนะคะเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะเพื่อนๆหนึ่งเดือนยังไม่ออกรากนะคะ
หอมใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดก็จะหอมๆนะคะ
เห็นออกมานิดนึงนะคะ แล้วก็ชำไว้ต่อนะคะ น่าจะเป็นสักเดือนครึ่งนะคะ อีกสัก อีกสักสิบวันนะคะ สิบห้าวัน ก็จะน่าจะออกนะคะ กระถางก่อนหน้านะคะ นี่เราก็ทำเพิ่มอีกนะคะ เพิ่มอีกสัก สามหก สักหกเจ็ดกิ่งนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆยังไม่ออกนะคะ นี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วนะคะ พอเราเปิดดูก็เห็นรากของเขาออกมาเบาๆเป็นขุยๆนะคะ เพื่อนๆยังไม่เห็นรากที่แข็งแรงออกมานะคะ สามสิบวันพอดีนะคะ ใช้วิธีควบแน่นนะคะ เราก็ใช้ ถุงพลาสติกคลุมนะคะ แล้วก็เอาไว้ในร่มนะคะ ไม่ให้โดนแดดนะคะเพื่อน โดยใช้ เร่งรากหน่อยนะคะ ใช้วิตามินนะคะ วิตามิน นะคะ ให้เขา แข็งแรงนะคะ รดน้ำลงไปนะคะ นิดนึงนะคะ แล้วเราก็ชำ ชำกิ่งลงไปกิ่งก็ใช้กิ่งไม่อ่อนเกินไปนะคะ ไม่แก่เกินไปใบนี่ เราไม่ต้องเด็ดออกก็ได้นะคะเพื่อนหรือว่าเด็ดออกให้ให้เหลือสักสามใบนะคะ วิธีนี้ก็จะใบไม่ร่วงนะคะ ถ้าโดนแดดใบเขาก็จะหลุดไปนะคะเพื่อนใบเหี่ยว พอเหี่ยวก้านเขาก็จะเฉาเฉาแล้วก็สามารถ หลุดออกจากกิ่งได้ แล้วตรงมุมที่ใบเขาหลุดออกก็จะมี ใบเล็กๆนะคะหลุด งอกออกมานะคะ นี่คือวิธีชำที่ใบร่วงนะคะ อันนี้ใบจะไม่ร่วงนะคะเพื่อนๆใช้วิธี คลุมนะคะ คลุมใช้ถุงพลาสติกคลุม ไม่ต้องเปิดนะคะเพื่อนๆไม่ต้องเปิดมารดน้ำนะคะ เพราะว่าในดินนี้มีความชุ่มแล้วเรารดลงไปหนึ่งครั้งนะคะ โดยใช้ วิตามินนะ <laughs> วิตามินชูกำลังนะคะ วิตามินชูกำลังลด ลงไปสัก สองช้อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ อันนี้กิ่งก็ ตรงนี้นะคะ เอาใบออกนิดนึง แล้วก็เราขูดหน่อยๆนะคะ เพื่อนรู้แล้วว่าไม่ต้องขูดออกเยอะนะคะ ถ้าเราขูดรอบออกไปเยอะนี่ก็จะ นี่นะคะ เอาลงไป ตรงที่เราขูดออกหน่อยนึงสักประมาณความยาวก็สักหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เติมดินลงไปแล้วก็กดให้แน่นๆนะคะ เพราะว่าตรงปลายกิ่งนี้เขาแข็งแรงนะคะ เราสามารถกดให้ดินให้แน่นๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็น เป็นเราปลูก อ่า ที่เป็นต้นไม้อวบน้ำนะคะ แล้วก็มีรากมีหัวมีเง่า เราไม่ต้องกดดินแรงนะคะ เพราะว่ารากเขาเปราะบางนะคะ เปราะบางสามารถจะ อ่า แรงกดก็จะไป อ่า กดทับรากเขาหัวเขานะคะ ให้หักได้นะคะ อันนี้เราเป็นกิ่งนะคะ เป็นกิ่ง กิ่งมะกรูดนะคะ นี่เราเติม อ่า วิตามินลงไปนะคะ เพื่อนเราใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ขวดละ สิบ บาท สิบห้า บาทนะคะ เป็นน้ำยา เป็นยาชูกำลังนะคะ เป็น อ่า เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เพื่อนๆเราก็เติมน้ำลงไป เติมลงไปช้อนหนึ่งสองช้อนนะคะ แล้วก็คลุมด้วยถุงพลาสติก อ่า ใสนะคะ ถ้าที่ใสๆก็คือเราจะสามารถมองเห็นว่าใบเขาเหี่ยวไหมนะคะ ที่ใช้ใสๆนะคะ เราจะไม่ต้องเปิดดูนะคะ ถ้าเราเป็นครอบอะไรที่ทึบๆก็จะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดดูนะคะ อันนี้ก็แค่พับลงนะคะ ตรงก้น อ่า กระถางนะคะ เราจะสามารถใช้ อ่า ขวดหรือว่า อ่า ภาชนะทึบด้านล่างก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้อากาศเข้านะคะ ถ้าอากาศเข้าก็จะใบจะเหี่ยวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะเพิ่มไปในอัน อันเก่านะคะ อันเก่าที่เราชำ ก็จะขูดหน่อยๆนะคะ ขูดหน่อยๆก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็จุ่ม ถ้าเรา เอ่อ ใช้แบบ อ่า แช่ไว้ทั้งคืนนี่อาจใบเขาอาจจะเหี่ยวได้นะคะ จะเน่าได้ อันนี้ไม่เหี่ยวนะคะ เพื่อนๆไม่เหี่ยว เราก็จะคลุมนะคะ เพราะว่าเราตัดกิ่งมาเขาก็จะมีความ อ่า ชุ่มชื้นอยู่นะคะ เพราะว่า อ่า กิ่งของเขาก็มีอมน้ำนะคะ อมน้ำอยู่ก็เลี้ยงตรงใบเขาไม่ อ่า ยังไม่เหี่ยวนะคะ เวลาเราเอามาชำ ตัดออกมาใหม่ๆนะคะ พูดง่ายๆ ตัดออกมาใหม่ๆนะคะ อ่า แล้วเราก็จะชำมีหลายกิ่งนะคะ เพื่อนๆตัดมาสามารถใช้ อ่า ได้หลายๆกิ่งนะคะ กิ่งเล็กกิ่งน้อยก็ได้นะคะ แต่ตรงแก่ๆนี่ก็ตัดออกไปก่อนนะคะ เมื่อตัดทิ้งให้เหลือ ตรงประมาณสักกลางๆนะคะ กิ่งก็พอประมาณนะคะ แก่ไม่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปนะคะ อันนี้ก็จะ นี่นะคะ สั้นๆนะคะ เพื่อนสั้นๆ กิ่งสั้นๆก็มีนะคะ ก็สามารถเกิดรากได้นะคะ เพื่อนเกิดรากได้ง่ายๆ เพราะว่าที่เราชำมาก็จะหนึ่งเดือนแล้วก็เห็นรากเขาออกมาขุยๆนะคะ ก็ชำต่อ อันนี้เราก็ทำไว้หลายๆต้นนะคะเพื่อน แต่ขยันรดน้ำนะคะ ถ้าเขาออกรากแล้วเราก็ปลูกนะคะ ปลูกแล้วก็ เปิดถุงแล้วก็รดน้ำได้นะคะ หรือว่าจะคลุมถุงไว้ ก็เปิดรด ทุกเช้านะคะ เพื่อนๆทุกเช้าให้รากเขาแข็งแรง แล้วค่อยเปิดถุงออกมานะคะ แล้วก็เอาออก อ่าสู่แสงแดดบ้างนะคะ เพื่อนๆ นี่คือวิธีชำกิ่งมะกรูดนะคะ อันนี้กิ่งใหญ่ๆนะคะ ใบ ใบเยอะนะคะ กิ่งใหญ่ใบเยอะนะคะ ถ้าเราตัดขึ้นมาอีกนะคะ กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งอ่อนนะคะ กิ่งอ่อน อาจจะเน่าได้นะคะ เพื่อนๆรากก็จะเน่า ถ้ากิ่งแก่ๆก็จะอาจจะไม่ออกรากนะคะ แล้วก็กิ่งอ่อนก็จะเน่าได้นะคะ เอาพอประมาณนะคะ พอ ที่กิ่ง เอ่อ ดอกแก้วเราชำไว้ก็มีดอกออก อ้อยมี เอ่อ ใบอ่อนออกมาแล้วนะคะ เพื่อนๆ พอ พอใบเขาร่วงไปเขาจะมีตรง เอ่อ ช่วงที่ตาเขานะคะ ตาออกใบมาตรงนั้นนะคะ มุมที่ใบหลุดร่วงออกไปนะคะ ก็จะชำไว้ แจกจ่ายเพื่อนๆนะคะ ที่อยากมีต้นมะกรูด เราจะสามารถ เอาเก็บไว้ในกระถางได้นะคะ ถ้าเราไม่ ไม่ลงในดินนะคะ เพื่อนถ้าเพื่อนๆไม่มีดินนะคะ ไม่มีดินก็จะสามารถ ขยายกระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใส่ดินเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนกระถาง แล้วก็เก็บไว้ใน ข้างบ้านข้างโอ่งน้ำ เราสามารถจะ ตัดเด็ดไปทำอาหารได้นะคะ สองสามใบนะคะ เพื่อนๆ ก็จะสามารถงอกออกมาใหม่ได้นะคะ โดยไม่ต้องลงดินนะคะ เป็นมะกรูดในกระถางนะคะ ไม้กระถางไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเป็นต้นเตี้ยๆนะคะ แต่เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ พอต้นเขาใหญ่ เพิ่มขึ้นมาเขาต้องการอาหารนะคะ รากเขาก็จะ ใหญ่ขึ้นนะคะ แข็งแรงขึ้นก็จะหากินไปเรื่อยเพื่อบำรุง บำรุงต้นของเขาใบของเขานะคะ อาจจะออกดอกออกผลได้นะคะ ต้น ต้นเล็กก็จะสามารถออกได้นะคะ ถ้าเราให้ปุ๋ยเขาเนาะ ให้ปุ๋ยรดน้ำตาม ตามสูตรตามความต้องการของต้นไม้นะคะ เพื่อนๆ เป็นการดูแลรักษา นี่นะคะ กระถางเล็กก็จะสามารถใส่ไปได้นะคะ กดแน่นๆนะคะเพื่อนๆกดแน่นๆเพื่อจะไม่ให้มีฟองอากาศนะคะ ตอนที่เราทำเป็นเป็นเด็กนะเราชำลงในพื้นเลยนะคะเพื่อนๆชำลงในพื้นดินไปเลยนะคะข้างรั้วข้างแอ่งน้ำโอ่งน้ำนะคะดินร่วนซุย อันนี้ก็ถุงครอบลงไปอีกนะคะเพื่อนๆวันนี้ได้หลายกิ่งนะคะเพื่อนๆกระถางหนึ่งเราก็ได้สามกิ่งนะคะ สามกิ่งวันนี้ก็ได้หกกิ่งเจ็ดกิ่งแล้วนะคะแปดกิ่งนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะวิธีควบแน่นนะคะวิธีชำกิ่งมะกรูดนะคะออกรากนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ